กูว่าแล้ว <laughs> บอกไอ้ถอยเข้ามา โอ้ ดึงหน้าวะ เอา โอ้โอ้ โอ้ ไอ้ลูกค้าอีกแหละ <laughs> แรงจัด อ๋ออ๋อ ไอ้จันไรนั่นหน่อย ตรงนั้นเลยนั่นน่ะ นั่น เออยกเลย ยกไปสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะ วันนี้มาอยู่หน้างานที่เดิมนะ อ่ะโบกเสียเป้ยเอาช็อตเด็ดนะ เอาแล้วเว้ย กูว่าแล้ว บอกไอ้ถอยเข้ามา โอ้ เอาครับ ยกเลยนะ วันนี้อันนี้ซ้ายลงเหมือนเดิมนะ บอกแล้วบอกแล้ว ดันก่อน เอา ดิเลยดิเลย เสียบเปยลงสมิธลำนะ ลงไปครึ่งล้อครับ ดีดท้ายเปล่า ดีดไม่ถึงหรอก ดินอย่างนี้ดีดไม่อยู่ครับ มา พอพอพอ มิดลำครับ พอพอพอ ดึงหน้าวะ เอา โอ้โอ้ โอ้ ไอ้ลูกค้าอีกแหละ <laughs> โอ้ยังเร่งเอากระเด้าอีกเอา โอ้ ยับจะนับ เละหมดแล้วเป้ยเอ้ย <laughs> โอ้ เอาเสียพงมาอีกนะ อ่า โอ้แรงครับแรงเออลงตรงนั้นอะไรอีก <laughs> เละหมดแล้วเป้ยเอ้ย เอา อาจารย์พงษ์แถมอีกหลุมหนึ่งนะ เสียพงษ์ครับเสียพงษ์
มาเละตอนผมทำนี่เลย
เนี่ย นี่เดี๋ยวบอกเสียพงษ์มานี่ มามา เอาลึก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  <laughs> ยังมันดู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  ดู ดูมันดูมันโบกรถเขาลง เออ เอ้ยไป เอาดูช็อตครับดูช็อต ว่า เออแรงจัด แรงจัด อ๋ออ๋อ ไอ้จันไรนั่น เว้ย มันครับ มันมาก เอา เฮ้ยหาลุมอาจารย์เสือหนู <laughs> หาลุมให้อาจารย์เสือก่อน <laughs> มาแล้ว โอ้
กันหมดเนี่ยยูนิติ เป็นหมดยูนิติก็
มา
ละปี
เดี๋ยวมาดูจานเสือ
ลงละปรับ
มาดูพี่ร็อกจานเสือนะ ว่าหลุมจะใหญ่ขนาดไหน <laughs> โอ้มันมันครับ คนอื่นเป็นทุกข์นี่มันนะ มามา <laughs> หาหลุมให้จานเสือหน่อย <laughs> ตรงนั้นแหละนั่นแหละ <laughs> นั่น เออยกเลย ยกไป นี่ขึ้นแล้วครับ รุดง่ายๆนะ โอ้ทำเป็นไม่เหยียบรถอ่ะ ฉลาดนะ ทำเป็นไม่เหยียบรู้อยู่ <laughs> เอา ดินแรงๆ ขุดหลุมลึกๆ เอา
ว่าเด็กรถมาบ้านไหม
ดูครับ อ่าหลุดนะ ไม่มีปัญหาครับอ่าจานวานนี่ลงแน่นอนจานวานนี่
ครบหมดแล้ว
อ่าเสือวานนี่ลงแน่ๆเลยเลยไม่เหลือหรอก
แค่เราให้ลงให้ได้
เฟืองเร็วนะ
แค่เราให้ลงให้ได้
อ่า ตูรถไถ เดี๋ยวหาที่ก่อน
เนี่ยเราต้องขาแกเลย แต่แกไม่ต้องให้ลงแล้วผมผมต้อง
<laughs> นี่ ถึงไหนถึงนั่นนะ ไปได้ถึงไหนยกเทเลยครับ เออ ไม่เหลือนะผมว่านะ มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย พุ่งเลยนะ พุ่งเลยนะ มาเลย เฟื่องเร็วนะ อู้ อย่างแรง อู้อย่างแรง พอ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  เดี๋ยวลงครับ นี่ มันน่วมนะ เราดีไซน์มาด้วย นี่ แรงจัดครับแรงจัด นี่ เรียบร้อยครับ อ่ะปากี้ครับ มาแล้วนะ นึบนาบนึบนาบมาแล้วนะ วันนี้อยู่กับนักงานเทที่ทุ่งนาเหมือนเดิมนะ กำลังมันครับ นี่เอาละ มาเลยมาเลย ไปนู่นก็ได้ <laughs> เลือด <laughs> มีเสียว อันนี้ก็ได้ <laughs> เสียงกี้นะ เอาครับ มาดูมาดูมาดู มาดูช็อต ลงตรงนั้นเลย เออมาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆมามา โอ้ <laughs> ขยับได้ไหมลูก ขยับได้ไหม ขยับไม่ได้เทรถ เออ ซ้ายมันลงเหรอ หมดแล้ว ครบแล้ว
ครบแล้ว
ลุงเตลิดมาดินี่
เป็นไร
<laughs>
ไม่รู้เขาจะเอาอีกเปล่า
อ่ากำลังโทรหาอยู่ โอ้ ไปเนิบๆเด้อ ระวังซ้ายลงไปเนิบๆออกเนิบๆ อ่า เรียบร้อยครับ นี่ เอาโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเราผมติดตามคลิปใหม่ๆ จะลงทุกวันนะ สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับสวัสดีครับผม